เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแตมเมอร์กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะครับผมก็หลังจากจบ อี พี แรกที่เราสร้างบ้านอันนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าโคตรโหดนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้เล่นหลายวันเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนที่ติดตามอยู่น่าจะรู้นะครับผมทำคลิปชีวิตจริงด้วยนะครับแบบเอาชีวิตรอดในป่าจริงๆคลิปเกรียนๆคลิปฮาๆนะครับผมใครที่อยากดูก็กดติดตามช่องผมไว้แล้วเข้าไปดูได้นะครับเราไม่ได้เล่นแค่เกมอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันเลยนะฮะเล่นแหละแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยลงเหมืองจะไปหาแร่นะครับถ้าใครเคยดูผมสมัยก่อนจะรู้ว่าเวลาผมหาแร่เพชรแต่ละทีอ่ะมันต้องขุดเยอะมากเลยครับผมผมเลยแบบว่าไม่อยากถ่ายให้คุณผู้ชมดูตอนผมขุดนะฮะมันจะนานไปนะครับผมตอนนี้ผมก็โหดูดิหินเต็มตัวเลยครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เพชรกี่เม็ดจะได้กี่เม็ดนี่ไม่รู้แต่ก็น่าจะได้พอสมควรนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเจอเพชรแล้วนะครับผมขุดจนหาเจอเพชรแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่อัดไงเดี๋ยวเวลามาหาคลิปลงเหมืองเนี่ยคุณผู้ชมจะแบบดูเบื่อกันนะครับก็เลยอยากทำให้คลิปมันสั้นๆสุดๆนะฮะป้าเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดูดิ pickaxe ผมพังไปเยอะมากนะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำเกาะเลยขอทำเกาะแป๊บนึงขอเอา pickaxe ไปอีกสองแล้วกันนะครับเดี๋ยวเผื่อมันไม่พอนะฮะเกาะไปสักหน่อยนะครับผมเออเล่นมาต้องนานยังไม่ใส่เลยนะครับทางลงก็จะเป็นทางนี้นะครับผมอ้อผมได้ทำไปแล้วนะครับผมโอ้ my god โอ้ลงมาปุ๊บซอมบี้มาเลยนี่อันนี้ผมทำทางลงไว้แล้วครับผมคุณผู้ชมนี่นี่ก็จะเป็นที่ผมขุดไว้นะครับผมผมจะชอบขุดแบบผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเป็นการขุดยังไงนะครับแต่ผมจะขุดซิกแซกนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนั่งเล่นคือเป็นวันนะครับผมขุดนู่นขุดนี่นะฮะมาเดี๋ยวเราจะไล่เก็บแร่ที่ผมเจอเลยนะครับผมว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะนี่แล้วตรงนี้จะมีนี้ด้วยนะครับ lapis นะฮะผมจะให้ดูนะว่าการหาเพชรมันหายังไงนะครับผมใน Minecraft เนี่ยมันจะมีแบบว่า chunk นะฮะ เอฟ สาม เอฟ ป่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ เอฟ สาม จี เออ เอฟ สาม จี ปั๊บกด show debug นะมันจะเห็นเป็นเส้นนี่มันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับผมนี่คือจากเส้นเนี้ยเดินไปถึงเส้นนี้ แล้วก็เดินมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่นะครับเขาเรียกว่าหนึ่ง chunk นะครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหนึ่ง chunk แต่ผมไม่รู้ว่าหนึ่ง chunk มันกี่บล็อกคูณกี่บล็อกน่าจะยี่สิบสี่หรือเท่าไหร่คูณกันนี่แน่ผมก็ไม่แน่ใจใครที่จำได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าหนึ่ง chunk เนี่ยมันมีเท่าไหร่นะฮะหนึ่ง chunk เนี่ยจะมีเพชรอยู่หนึ่งกองหรือสองกองสามกองผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เอฟ สาม จี ไม่ปิดไปนะฮะเขาเรียกว่าหนึ่ง chunk เนี่ยมันจะมีเพชรอยู่กองหนึ่งนะครับผมโอ้ตรงนี้มีเหล็กด้วยเดี๋ยวเราจะขุดแร่เหล็กที่เราเจอกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแร่อะไรนะเดี๋ยวพาไปดูเพชรก่อนนะฮะนี่ตรงนี้ครับผมเจอเพชรนะฮะคุณผู้ชมโอ้ถ้ามีที่ขุด effect fortune นะฮะแล้วขุดไปเนี่ยจากที่เพชรบล็อกเดียวเนี่ยอาจจะได้เพชรออกมา สองสาม ก้อนเลยนะฮะถ้าเรา enchant effect fortune นะครับแต่เรายังไม่มี enchant นะขอขุดไปเลยหนึ่ง สองโอเคสองแล้วแล้วที่ผมเจออีกจะมีตรงไหนวะถ้าจำไม่ผิดนี่มันมีตรงนี้ด้วยผมมาเจอเหล็กนะเออผมมาขุดเหล็กอ่ะสาม สี่ตรงนี้จะน้อยหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขอลองขุดดูข้างล่างนะครับเพื่อมันจะมีเพชรหลงเหลือนะฮะอันนี้ไม่น่าจะมีแล้วไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมขุดมาเป็นวันๆนะขุดแบบจนเมื่อยมือครับโอ้โหพระเจ้าอย่าใจเย็นตรงนู้นมันมีเสาอะไรไม่รู้นะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยออกไปนี่รวยแน่นอนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดินมาแล้วผมก็จะไล่ขุดแบบแนวซิกแซกกันนะนี่นี่ตรงนี้จะเป็นที่ผมเจอเพชรนะครับผมแนวซิกแซกนะครับเฮ้ยอันนี้เก็บไว้ก่อนมันก็ทะลุกันทั้งนอกนี่แหละเอออันนี้เก็บไว้ก่อนเราจะแค่เพชรก่อนนะครับเราได้มาสี่แล้วนะแล้วก็ห้า หกแล้วก็เจ็ดอ่านี่ครับแล้วผมก็จะขุดดูดิผมขุดซิกแซกไปอย่างเงี้ยคือมันทางมันเชื่อมกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ผมก็จะขุดไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหแบบว่าทางมันเชื่อมกันมากเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เข้าไปเดินนะฮะตรงนี้มีเพชรไหมไม่มีเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งเจอไปตรงนี้แล้วผมก็ขุดมาต่อนะฮะก็ไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่าช้างหนึ่งมันจะมีสักกระจุกหนึ่งนะฮะโอเคแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ขุดว่ะเอ้ยเดี๋ยวค่อยขุดก็แล้วกันแต่ตรงนี้เจอเพชรอีกแล้วนี่ไงล่ะนี่เจอเพชรโอ้โหคือต้องบอกเลยว่าการขุดเหมืองแนวนี้โอกาสเจอมันก็จะเยอะนะครับแต่มันต้องขุดลึกนะเพราะ Minecraft มันอัปเดตมาใหม่นะครับผมให้ให้แบบว่าเหมืองมันลึกลงไปกว่าเดิมนะครับอันนี้จะเป็น lapis นะครับผมผมก็ขุดต่อมานะครับเจอนะเพื่อใครอยากเอาไปทำตามนะผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง ที่ผมเล่นเนี่ยเพชรมันอยู่ประมาณ Y เท่าไหร่นะอันนี้ผมอยู่ประมาณ Y หนึ่งเหรอตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วเนี่ยดูผมขุดสิครับคุณผู้ชมตอนแรกผมนึกว่ามันเยอะกว่านี้นะเนี่ยหมดแล้วเหรอผมว่าผมเจอเยอะกว่านี้นะ นี่ไงไม่ใช่โอ้โหเอ้ย มันมีแค่นี้เองเหรอโอ้โหอย่าบอกนะว่าได้แค่สิบสามก้อนอะตายแล้วเวรกรรมโอ้สิบสามก้อนนี่น้อยมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมอย่างน้อยก็ได้ทำ pickaxe กับโต๊ะ enchant นะครับผมไม่เป็นไรถ้ามีเอฟเฟกต์ fortune นะมึงเอ้ยได้เยอะกว่านี้ไปแล้วถ้ามีเอฟเฟกต์ fortune นะครับผมขุดได้เยอะกว่านี้แล้วนะฮะแต่นี่คือไม่มีไงโธ่ งั้นเดี๋ยวผมขอใช้เวลานี้ในการขุดแร่อื่นๆก่อนนะครับผมไม่อยากให้คุณผู้ชมดูเสียเวลานะครับอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเฮ้ยก้อนเดียวเองเหรอโอ้โห ขุดมาตั้งนานจะบอกแล้วโอ้โห เฮ้ย อุ้ยอุ้ยสองก้อนสองก้อนโอ้โหนึกว่าก้อนเดียวใจจะหายใจจะคว่ำอยู่ภายในใจ เป็นหมื่นล้านคำหรือว่าผมน่าจะแบบน่าจะเก็บเพชรไว้แล้วก็รอแบบว่าเอาเพชรส่วนหนึ่งไป enchant ให้ได้เอฟเฟกต์ fortune แล้วค่อยมาขุดวะเออผมน่าจะทำอย่างนี้นะเผื่อแบบว่าขุดบล็อกหนึ่งได้สามเม็ดอะไรแบบเนี้ยคือกูจะโลภไปไหนเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยกูไม่มีดาบด้วยมาดิอีกทีตายเออมาดิโอ้ยตรงนี้มีเหมืองลงวะครับขอลงหน่อยละกันโอ้ skeleton oh my god โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเฮ้ยมึงยังจะตามมาอีกไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังจะตามมาอีกเกินปุยหมุยเอาละครับคุณผู้ชมผมเจออีกแล้วนะฮะบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะโอ้โหดีแล้วที่ตัดสินใจขุดลงมาอย่างนี้นะครับตอนแรกเจอ redstone นะแต่ผมก็ไม่หรอกผมก็เลยขุดมาต่อนะครับเจอทองแล้วก็นี่เลยโอ้โหเจอเพชรด้วยครับผมเป็นการขุดที่แบบโคตรคุ้มค่านะครับโอ้โหดูดิโคตรสุดนะครับดูดิแบบว่าสุ่มลงมาเลยครับผมอันนี้คือดวงดีจะจัดนะคือผมขุดแบบสุ่มลงมานะครับผมโอ้เรียบร้อยขอไปเลยละกันนะครับมันมีตรงนี้อีกนะอู้กองนี้รู้สึกว่าจะโอ้ อู้เยอะมากนะครับแต่ว่าผมขุดมาต่อนี่นะฮะแล้วก็มาเจอกับข้างๆนี่อีกนะฮะคือบอกเลยว่ากองนี้สุดจริงนะครับใครช่วยนับหน่อยนะอันนี้ประมาณสี่แล้วสี่แล้วอ่าแล้วก็ห้า หกเจ็ดโอกาสน้อยมากอุ้ยพังโอกาสน้อยมากนะครับที่เพชรจะมาเกิดคู่กันอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นแบบว่าสองช้างติดกันปะวะคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าช้างเดียวกันด้วยอ่ะโอ้โห โอกาสเกิดคือน้อยมากนะที่เพชรสองกองจะมาติดกันอย่างนี้นะครับผมคือมันมีโอกาสแต่ว่ามันน้อยมากนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะประมาณห้าหกนะเพราะว่าผมขุดไปมั่งแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอขุดข้างล่างต่อนะเผื่อมีนะเหมือนในอันนั้นโอ้โหคุ้มแล้วเนี่ยคุ้มแล้วอันนี้คุ้มแล้วครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าอันนี้คือคุ้มจัดอ่ะก็คือลงมาในความลึกที่คุณผู้ชมก็คิดว่าลึกอันนี้ลบสิบแล้วนะครับผมผมลงมาลบลบสิบเลยนะฮะนี่ครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็แบบว่าหาที่สุ่มนะฮะคือเปิดเราก็เปิดแบบว่าเส้นช้างดูแบบเนี้ยช้างไหนที่เรายังไม่ได้ขุดนะฮะก็กด เอฟ สาม จี นะเผื่อใครไม่รู้นะผมเนี่ยมันจะเป็นเส้นบอกนะฮะผมก็เลยเออเดินเข้ามาปุ๊บช้างที่เรายังไม่ได้ขุดนะแล้วก็เลยลองขุดไปสุ่มความลึกไปนะฮะอ่าสมมุติผมสุ่มความลึกมาอย่างนี้แล้วยังไม่เจอก็ใช้วิธีการขุดแบบว่าซิกแซกซ้ายขวานะฮะสมมุติเราเริ่มจากอันนี้นะคุณผู้ชมก็ขุดไปสักประมาณยี่สิบบล็อกนะฮะพอไม่เจอก็กลับมาขุดข้างๆอย่างนี้อ่าขุดข้างๆไปยี่สิบบล็อกพอไม่เจอก็ขุดอย่างนี้ไปตรงหน้าไปนะฮะพอตรงหน้าไปคุณผู้ชมจะเว้นสักหนึ่งบล็อกหรือสองบล็อกก็ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะเว้นไว้หนึ่งบล็อกนะแล้วก็ขุดนะครับเพื่อมันจะมีเพชรแทรกอยู่นะฮะอ่ะแล้วก็ขุดหาอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับแต่โอกาสเจออย่างเงี้ยมันก็เยอะนะฮะนี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะวิธีการขุดซิกแซกนะฮะนี่ไปอย่างนี้ซ้ายขวาซ้ายขวานะถ้าไม่เจอนะครับก็ให้เราเปลี่ยนรูปแบบขุดใหม่ก็ได้นะฮะคือเป็นการขุดโอ้ เนี่ยโอ้โหชิปชิปก่ายแล้วกูไม่ได้เลยโอ้โอ้โหอันนี้คือซวยจริงนะฮะนี่นะฮะเห็นไหมพอขุดลงมาเรื่อยๆนะฮะสัญญาณที่แบบว่าเราจะเจอเพชรนะครับผมมันจะมี lapis ก่อนนะฮะขุดรอบๆดูนะครับผมเมื่อเราเจอ lapis แล้วเนี่ยโอกาสเจอเพชรมันก็ใกล้นะฮะแต่ก็อยู่ที่ดวงด้วยอีกครึ่งหนึ่งนะฮะเนี่ยขุดลงเป็นขั้นบันไดแล้วก็ขุดซิกแซกไปเรื่อยๆแต่ผมไม่เอาแล้วผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับขึ้นมาแล้วฝนตกด้วยโอ้ไม่นะเหมือนน้ำจะท่วมเลย <laughs> ตอนนี้ผมขาด obsidian นะฮะเพื่อที่ผมจะ ไปทำโต๊ะ enchant นะผมแต่ก่อนอื่นเลยนะผมขอ craft pickaxe ก่อนนะให้มันชื่นใจ เรียบร้อยต่อไปนะครับให้เราเอาลาวาตักลาวานะครับผมอ๋อประมาณนี้ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกนอนดีกว่า ตื่นเช้ามาแล้วนะฮะโอ้ยมึนหัวอีกแกเดี๋ยวขอพักเล่น Minecraft ก่อนนะครับผมเล่นนานๆผมชอบมึนหัวนะแล้วผมมาอัดต่อนะครับตอนนี้นะผมก็กลับมาเล่นแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่อัดไปเมื่อกี้นะคือพอเบาหายเวียนหัวหน่อยไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรอะใครเป็นเหมือนผมบ้างเวลาเล่น Minecraft นานๆแล้วมันเวียนหัวนะฮะขี่เรือเล่นกันซะหน่อยนะครับผมโอเคเพื่อเราจะไปเจอเกาะไปเจออะไรใหม่ๆนะครับอยากจะเจอแบบว่าทะเลทรายนะฮะอาจจะเจอแบบว่า Ocean Monument หรือไอเมืองใต้น้ำนะฮะอยากจะเจอแบบนั้นนะครับผมหรือขอเจอ ruin ซะหน่อยนะ ruin ที่มันเป็นประตู Nether เก่าๆนะฮะผมจะได้ขุดออกมาใช้นะครับผมขุด obsidian มาใช้สร้างนะผมขี้เกียจไปหาลาวานะผมยังไม่ค่อยที่จะเจอลาวาเลยครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำโต๊ะ enchant กับ เอ่อประตู Nether นะครับก็เอาไว้ก่อนละกันเฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอหมู่บ้าน ของดีสิครับอย่างนี้ก็ต้องเทียบท่าเรือซะหน่อยแล้วอยู่ตรงนี้นะลูกพ่อโอ้โหดูซิว่าหมู่บ้านมีอะไรเฮ้ยเตียงเหลืองขอหน่อยนะครับผมโอ้โห อันนี้ก็ถือว่าของดีเอาไปเลยละกัน <laughs> ขอเอานี่ไปหน่อยนะครับปล้นหมดนะครับเพื่อเอาไปให้วัวกินนะฮะอยู่นี่ก็ไม่มีใครทำอะไรเฮ้ยหรือว่าในอนาคตผมจะเข้าประตู Nether แล้วก็ทำประตูลิงก์มาที่นี่นะฮะจะได้ไม่ต้องขับเรือไปขับเรือมาแต่ว่ามันก็ไม่ไกลกันมากนะผมนึกว่าบีทรูทโอ้ยแครอทสวยโอ้มีบีทรูทด้วยอ่ะโอ้มันฝรั่งด้วยโอ้โหโคตรดีแต่ว่าผมได้บีทรูทมาเม็ดหนึ่งใช่ไหมใช่ปะวะใช่นะครับมันมีบีทรูทหลงมาไงเม็ดหนึ่งวะโอ้โหคุณผู้ชม โอ้ my god โอ้ my god มาดิมาดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยกล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่ไม่ใช่กล่องไม่ใช่กล่องงั้นกูก็ไปละเสียเวลาที่ปรุงยานี่เปิดซิงครับผมเปิดซิงไอ้ diamond axe นะฮะ diamond pickaxe นะครับผมแล้วกูได้นี้มาได้ไงวะเนี่ย copper ingot เอามาจากไหนวะ ผมว่าก่อนผมออกมาผมก็ดูที่ตัวแล้วมันไม่มีนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูชาวบ้านก่อนว่าตัวไหนแรกของเด็ดๆมั่งโอ้ ดินเหนียวแลก emerald ได้เลยเหรอ เฮ้ยคือเด็ดเกินไปอะเปล่ามึงเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยโอเค เด็กดีปิดไป นะครับหวังว่ามันจะไม่ออกนะผมอยากได้ห้องสมุดมากกว่านะครับผมโอเค นอนหลับฝันดีนะจ๊ะน้องชายปิดไปเลยไปปิดไปอย่าออกมาเลยสหายเดี๋ยวผมขอปิดไอ้บ้านพวกนี้ทุกบ้านก่อนนะครับทุกคนกล่องนี้มาเปิดมาสิโอ้ย emerald โอเคสวยงามภารกิจของผมวันนี้คือล็อกบ้านให้พวกเวนนี่นะฮะเดี๋ยวคือแม่งตาย <laughs> ผมไม่มีเตียงนอนไม่ได้ <laughs> ไม่มีเตียงเลยนอนไม่ได้เอาแย่งเพื่อนเลยกูคืนก็ได้เอาเออนอนไป <laughs> กูคืนก็ได้ <laughs> โอ้โห ไม่มีเตียงนี่คือไม่นอนเลยครับต้องไปยืนกวนเพื่อนนะมึงนะผมซ่าได้นะเพราะว่าผมมีเข็มทิศนะครับผมก็เลยไม่กลัวหลงบ้านนะครับแต่เท่าที่ดูมา Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง เนี่ยมันจะมีแต่ทะเลซะส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมผมไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละมันเป็นทะเลเยอะไปนะครับมันไม่เป็นแผ่นดินใหญ่ๆมั่งเลยอ่ะมา เข้ามา come on come on เข้ามาเข้ามา มาให้พี่ตีแบบแบบเน้นๆเอ้ยวิธีการฆ่า Enderman แบบใหม่ อยู่แค่ตรงขอบน้ำเออเพราะว่ามันก็ลงไม่ได้มันมาหาผมไม่ได้มันมาหาผมไม่ได้ Ender Pearl มาได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ว่ะโคตรเซ็งใกล้เช้าแล้วเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับกูเกือบตายนะฮะธนงธนูนี่ปากให้เต็มตัวไปหมดเลยอ่าถึงบ้านสักทีผมขอจอดเรือไว้ตรงนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe นะครับสรุปเราได้เพชรมาก็ประมาณสามสิบกว่าเม็ดนะฮะเพราะว่าเราไปทำ pickaxe ด้วยนะครับผมขอตัวไปหาลาวาใต้ดินเพื่อที่จะเอาน้ำไปราดแล้วก็ขุด obsidian มาทำประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นประตู Nether แล้วก็โต๊ะ enchant นะครับผมหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนมากๆเลย